สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของเราวันนี้ครับ ไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะฮะ และก็มีฟุตบอลเอเชียนคัพหนึ่งคู่ครับ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับและอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับ แอดไลน์มาที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า ฮะ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ แอท บี โอ โอ เจ็ด แปด เก้า แอดฟรีนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกครับ ทีมชาติไทยครับ เปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน รับการมาเยือนไชนีสไทเปหรือไต้หวันฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีครับ ราคาบอลไทยต่อ หนึ่งจุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob นะครับ ผลโหวตรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านทีมชาติไทยครับ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างไต้หวัน มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติไทยนะฮะ เกมที่แล้วแพ้เติร์กเมนิสถาน หนึ่งสาม นะครับ เกมเยือน ชนะอินเดียมา สองศูนย์ นะครับ เกมกระชับมิตรต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม ชนะศรีลังกา หนึ่งศูนย์ ครับ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกต่อ สองจุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้จีน สองสาม นะครับ และแพ้จีน สองหนึ่ง ฮะ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของไต้หวันครับ เกมที่แล้วแพ้อินโดนีเซียมา หกศูนย์ นะครับ เกมกระชับมิตรรอง สองจุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้ศรีลังกา หนึ่ง ประตูต่อ สาม นะฮะ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอง ศูนย์จุดสองห้า เสีย แพ้เติร์กเมนิสถาน หนึ่งสอง ครับ เกมเหย้าเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ แพ้ฮ่องกง หนึ่งสอง ฮะ เกมเยือน East Asia Championship ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ และชนะมองโกเลีย สี่ศูนย์ ฮะ เตะกันที่สนามกลางนะครับ East Asia Championship ต่อ สองจุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นครับ เป็นทางด้านทีมชาติไทยชนะไปได้ทั้ง สอง นัดครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by เจ เค อีเลฟเว่น ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ยังมองว่าเจ้าบ้านไทยดูดีกว่าพอสมควรฮะ ไม่ว่าจะเป็นความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าถิ่น หรือขุมกำลังที่เอาจริงๆ มาตรฐานกับความสามารถเฉพาะตัวสูงกว่า หากตัดเรื่องข้อผิดพลาดส่วนตัวออกไปครับก็ยังถือว่าฟอร์มดีกว่าเยอะ สวนทางกับผู้มาเยือนอย่างไชนีสไทเปครับที่ตลอด สอง เกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มยังไร้แต้ม และโดนถลุงตาข่ายรวม สอง นัด ห้า เม็ด แม้จะมีผู้เล่นโอนสัญชาติเข้ามาช่วยพอสมควร แต่ก็ยังห่างไกลกับมาตรฐานที่ควรจะเป็นอยู่ฮะ เรียกว่าเจอ top five ในอาเซียนก็เหนื่อยหนักทุกทีมครับ ฉะนั้นไม่แปลกครับที่จะขอเทใจไปต่อทีมชาติไทยเต็มพิกัด ทีเด็ดบอลครับต่อไทยราคา หนึ่งจุดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะไต้หวันไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ นะครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงฮะ คู่ที่ สอง วิเคราะห์ฟุตบอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม G ฟินแลนด์ครับเจ้าบ้านเปิดสนามเฮลซิงกิโอลิมปิกสเตเดียมรับการมาเยือนลิทัวเนีย เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ ห้าทุ่มนะครับ ราคาบอลฟินแลนด์ต่อ หนึ่ง ลูกครับ คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน ให้เจ้าบ้านฟินแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิทัวเนียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เราไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับ เกมที่แล้วแพ้โปแลนด์มา หนึ่งสาม ฮะ เกมเยือน คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ แพ้นอร์เวย์ หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนฟุตบอลกระชับมิตร รอง สอง ลูกกินเต็ม ชนะโปแลนด์ สองหนึ่ง ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รองปอปอกินเต็มฮะ แพ้ฮอลแลนด์ ศูนย์สอง ครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง และเสมอลิทัวเนีย สองสอง ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อปอปอเสียครึ่งครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของลิทัวเนียกันบ้างฮะ เกมที่แล้วแพ้เนเธอร์แลนด์มา สองสาม นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกนะครับ สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดห้า กินเต็มฮะ เสมอมอลต้า หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้เดนมาร์ก ห้าศูนย์ ฮะ เกมเยือนฟุตบอลกระชับมิตร รอง สองจุดสองห้า เสียครับ เสมอมอลต้า ศูนย์ศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก บอลราคาเสมอจบเจ้า และเสมอฟินแลนด์ สองสอง ครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รองปอปอได้ครึ่ง สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับ เสมอกันไป หนึ่ง นัด และลิทัวเนียชนะฟินแลนด์ได้ หนึ่ง นัดครับผม ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี ครับ เจ้าถิ่นฟินแลนด์พวกเขาลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนี้ไป ห้า นัด คว้าชัยชนะไปได้แค่ สอง เกมเท่านั้นฮะ ขณะที่ทีมเยือนลิทัวเนียครับ ผลงานในรอบนี้ ห้า เกมแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่ง ลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าฟินแลนด์นั้นได้เปรียบที่เล่นในบ้านแม้เกมแรกที่เจอกันจะเสมอ สองสอง ที่บ้านของลิทัวเนียก็ตาม โดยเชื่อว่าเกมนี้ครับฟินแลนด์ได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของพวกเขาท่ามกลางแฟนบอล และสภาพสนามที่คุ้นเคยมั่นใจว่าฟินแลนด์เปิดบ้านไล่บี้เอาชนะลิทัวเนียได้อย่างแน่นอนครับ ทีเด็ดบอลอยู่ต่อฟินแลนด์หนึ่งลูกนะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ ฟินแลนด์เปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนียไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ อัตราความมั่นใจ เจ็ดเต็มสิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ สาม วิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม L เช็คครับ เจ้าบ้านเปิดสนามฟอร์ทูน่าอารีนารับการมาเยือนโครเอเชีย เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าฮะ ราคาบอลโครเอเชียบุกมาต่อปอปอลบห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน ให้เจ้าบ้านเช็ค มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโครเอเชีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม ห้า เกมหลังของทั้งสองทีมและผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านเช็คนะครับ เกมที่แล้วเสมอซาอุดิอาระเบีย หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมอุ่นเครื่องต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสีย ชนะมอนเตเนโกร สองศูนย์ ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ แพ้โครเอเชีย หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง ศูนย์จุดห้า เสียครับ ชนะมอนเตเนโกร สองศูนย์ ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็มและชนะยิบลอต้า สี่ศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สามจุดห้า กินเต็มฮะ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียกันบ้างครับ ชนะมอลเตเนโกร สี่ศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กินเต็ม ชนะหมู่เกาะแฟโร หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ ชนะเช็ค ห้าหนึ่ง ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ ศูนย์จุดห้า กินเต็มชนะยิบรอลต้า เจ็ดศูนย์ ครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สามจุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ และแพ้ฝรั่งเศส สองศูนย์ ฮะ เกมเยือนยูฟ่าเนชั่นลีก รอง หนึ่งจุดห้า เสียนะครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สี่ นัดเท่านั้นนะครับ เสมอกันไป สอง นัด โครเอเชียชนะเช็คได้ สอง นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี ครับ เกมแรกที่เจอกันเป็นทางฝั่งของโครเอเชียที่เปิดบ้านไล่ถล่มเช็คไปเละเทะถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง แมตช์นี้กลับมาเล่นในบ้านของเช็คบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจะเป็นเกมที่สูสีแน่นอนครับ เนื่องจากเช็คพวกเขาจ้องจะถอนแค้นคืนอยู่แล้ว แถมยังเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งมากๆครับ พวกเขาไม่แพ้ใครในบ้านมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียว เรทราคาเปิดออกมาให้โครเอเชียเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอแนะนำว่าอยู่รองเจ้าบ้านดีกว่าครับ เพราะมองว่าเกมนี้เช็คจะเน้นพิเศษเนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเขาเสียหน้าอย่างหนักที่โดนโครเอเชียไล่ถล่มถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งเกมนี้จึงมองว่าพวกเขาจะเล่นอย่างรัดกุมไม่ผีผามและโอกาสที่จะจบเจ้ามีสูงมากๆครับ ดังนั้นแนะนำอยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ที่เด็ดบอลลองเช็คราคาปอปอนะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เช็คเปิดบ้านเสมอโครเอเชียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำฮะ คู่ที่ สี่ วิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม C เบลารุสเจ้าบ้านเปิดสนาม แซด ที อี Arena รับการมาเยือนเดนมาร์ก เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ ราคาบอลเดนมาร์กต่อ สองจุดสองห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน ให้เจ้าบ้านเบลารุสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเดนมาร์กมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมและผลได้เสียครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเบลารุสครับ เกมที่แล้วแพ้สกอตแลนด์ ศูนย์สอง ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ แพ้กรีซ หนึ่งประตูต่อห้า ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สอง ลูกเสียครับ แพ้รัสเซีย หนึ่งประตูต่อสี่ นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลกระชับมิตรครับ รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสีย ชนะคาซัคสถาน สี่หนึ่ง ครับ เกมกระชับมิตรต่อ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ และชนะอาเซอร์ไบจาน สองศูนย์ ครับ เกมเยือน ฟุตบอลกระชับมิตรบอลราคาเสมอกินเต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของเดนมาร์กผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วชนะกรีซ สามศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รองปอปอกินเต็มฮะ เสมอสกอตแลนด์ ศูนย์ศูนย์ ครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ชนะลิทัวเนีย ห้าศูนย์ ครับ เกมกระชับมิตรต่อ สองจุดสองห้า กินเต็ม ชนะไอร์แลนด์เหนือ สองหนึ่ง ครับ เกมเย่ากันบอลกระชับมิตรนะครับ ต่อ หนึ่ง ลูกจบเจ้า และแพ้โปรตุเกส สองสาม ครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก รอง หนึ่ง ลูกจบเจ้าฮะ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรายการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก คู่นี้เทียบฟอร์มการเล่นและชื่อชั้นแล้วต้องบอกว่าห่างกันโคตรๆเลยฮะ และแน่นอนว่าเกมนี้เดนมาร์กรอกินนิ่มล่วงหน้าได้เลยครับ เพราะผลงานใน สอง นัดแรกพวกเขายังไม่แพ้ใครชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ถึงแม้จะออกไปเยือนก็ตาม แต่ถ้าดูจากคุณภาพของทีมและเกรดผู้เล่น นอกจากจะต้องชนะแล้วยังต้องถล่มคู่แข่งด้วยซ้ำไปครับ ที่มั่นใจเช่นนี้เป็นเพราะเจ้าบ้านคือเบลารุสทีมสุดห่วยและจอมแจกแต้มประจำกลุ่มที่แพ้รวด สอง นัดติดที่ลงเตะพร้อมกับเสียประตูรวมไปถึง หก เม็ด เฉลี่ยเสียเกมละ สาม ลูกอะฮะยิ่งวันนี้เจอกับจ่าฝูงกลุ่มอีกมองดูแล้วโอกาสเละเทะคาบ้านตัวเองมีโอกาสสูงโคตรๆครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้เดนมาร์กต่อ สองจุดสองห้า ถือว่าสูงแต่ก็มีโอกาสกินเต็มสูงตามไปด้วยครับ ที่เด็ดบอลต่อเดนมาร์กราคา สองจุดสองห้า ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ เดนมาร์กเอาชนะเบลารุสไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สาม ลูกครับ วางสูงนะฮะ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม G มอลต้าครับ เจ้าบ้านเปิดสนามกาตาลีเนชั่นแนลสเตเดียมรับการมาเยือนฮอลแลนด์ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ ราคาบอลฮอลแลนด์บวกมาต่อ สาม ลูก เน้นๆ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ Ford Mob ผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบสี่ คน ให้เจ้าบ้านมอลตามีเปอร์เซ็นต์ชนะเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างฮอลแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เราไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านมอลตาฮะ เกมที่แล้วชนะซานมาริโนมา สามหนึ่ง ครับ เกมกระชับมิตรต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม เสมอลิทัวเนีย หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ แพ้ฮอลแลนด์มา ศูนย์ประตูต่อ แปด นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สามจุดเจ็ดห้า เสียครับ เสมอลิทัวเนีย ศูนย์ศูนย์ ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก บอลราคาเสมอจบเจ้าฮะ และแพ้โปแลนด์ ศูนย์สอง ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครึ่งครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของฮอลแลนด์ผู้มาเยือนบ้างฮะ เกมที่แล้วชนะลิทัวเนียมา สามสอง ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สองจุดห้า เสียนะครับ เสมอโปแลนด์ หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมเหย้านะครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ ชนะมอลต้า แปดศูนย์ ครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สามจุดเจ็ดห้า กินเต็ม ชนะฟินแลนด์ สองศูนย์ ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง และเสมอสเปน สองสอง นะครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินเต็มฮะ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้คือเจอกันมาแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ที่บ้านของเนเธอร์แลนด์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์ชนะมอลต้าไป แปดศูนย์ ครับ คู่นี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ต้องถือหางฮอลแลนด์อยู่แล้วครับ เพราะเหนือกว่าทุกด้านจริงๆ ทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นที่นำเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้ และรวมไปถึงขุมกำลังที่เกรดดีกว่าเยอะและการออกไปเยือนวันนี้พร้อมเดินหน้ายิงประตูถล่มคู่แข่งเช่นเคยครับ ต่างกับมอลต้าครับเจ้าบ้านที่เละเทะสมราคาบ๊วยลีกจริงๆ ด้วยการยังไม่ชนะใครเลยครับ แถมแต่ละเกมเสียประตูเยอะจนน่าตกใจ ยิ่งหนล่าสุดครับเจอกันกลายเป็นพวกเขาแพ้แบบหมดรูปถึง แปดศูนย์ มองดูแล้วการเปิดบ้านคราวนี้แทบไม่ช่วยอะไรให้ดูดีขึ้นมาเลยครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ฮอลแลนด์ต่อ สาม เม็ดถือว่าสมเหตุสมผลถ้าดูจากผลงานและข้อได้เปรียบในวันนี้ จึงมั่นใจว่าบรรดานักลงทุนรอกินเต็มได้เลยครับผม ที่เด็ดบอลต่อฮอลแลนด์ราคา สาม ลูกนะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ ฮอลแลนด์เอาชนะ มอลต้าไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ครับ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดฮะประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มีบอลคู่ไหนกันบ้าง ผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยฮะ คู่แรกฮะ ฟุตบอลเอเชียนครับ ไทยครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนไต้หวัน เกมนี้เจ้าบ้านไทยต่อ หนึ่งจุดห้า ครับ ผมให้ไทยชนะไต้หวันไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ สอง คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรป ฟินแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนลิทัวเนียครับ เกมนี้เจ้าบ้านฟินแลนด์ต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ผมให้ฟินแลนด์ชนะลิทัวเนียไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ วางสกอร์ต่ำฮะ คู่ที่ สาม เช็กเปิดบ้านรับการมาเยือนโครเอเชียครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียบุกมาต่อปปลบห้า ผมให้เสมอในเวลากันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำฮะ คู่ที่ สี่ เบลารุสเปิดบ้านรับการมาเยือนเดนมาร์กครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างเดนมาร์กบุกมาต่อ สองจุดสองห้า ผมให้เดนมาร์กชนะเบลารุสไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สาม ลูกวางสูงนะครับ และคู่ที่ ห้า ครับ มอลตาเปิดบ้านรับการมาเยือนฮอลแลนด์ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างฮอลแลนด์ต่อ สาม ลูกครับ ผมให้ฮอลแลนด์ชนะมอลตาไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงครับ ลูกศรสีแดงคือต่ำ ลูกศรสีเขียวคือสูงนะครับ ที่วงกลมไว้คือทีเด็ดนะฮะ แนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหน โดนใจคู่ไหนเชิญไปคิด วิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบันเดต Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบันเดตด้วยครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้โชคดีแล้วกัน